รายละเอียดของการประกวดอสม.แต่ละสาขามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่อง YouTube ถ้าเป็นช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสม.นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอจะมาแจ้งว่าการประกวด 12 สาขาหลักของอสม.ดีเด่นนั้น มีรายละเอียดยังไงบ้าง แต่ละสาขาจะต้องมีความเชี่ยวชาญหรือว่าลงลึกเฉพาะเรื่องอย่างไรบ้าง ติดตามมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเพจแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ มีคลิปดีๆจะได้แจ้งข่าวสารกันนะคะ สาขาที่ 7 ก็คือ ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ พูดถึงเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คงจะหมายถึงเรื่องของสิ่งที่ท้องถิ่นมีความดีของท้องถิ่น หรือว่าสมุนไพรพื้นบ้านประมาณนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะหมายถึง การดำเนินงานของอสม.เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพชุมชนในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพในชุมชนที่ครอบคลุมการส่งเสริม ป้องกันรักษาและฟื้นฟูสุขภาพประชาชน รวมทั้งการประยุกต์ พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ ให้สอดคล้องกับบริบททางด้านสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไป มีการส่งเสริม มีการสนับสนุนให้ชุมชนมีบทบาทในการจัดระบบสุขภาพชุมชนด้วยตนเอง และส่งเสริมบทบาทชุมชนในการดูแลสุขภาพโดยการมีส่วนร่วมของหมอพื้นบ้านในชุมชน อันนี้ก็แต่ละชุมชนก็มีเรื่องดีๆของตัวเองนะคะ อย่างเช่นสมุนไพรลดพิษไข้ สมุนไพรแก้คันสำหรับทาหรือว่าสมุนไพรอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ หรือว่าการรับประทานพืชผักสมุนไพรในหมู่บ้านชุมชนมีเรื่องเด่นอะไรบ้าง อย่างเช่น ถ้ารับประทานใบนี้เป็นประจำจะช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร จากที่เคยเป็นท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าปวดแสบท้องก็หายไป แบบนี้เราก็ส่งเสริมให้คนในชุมชนปลูกแล้วก็ใช้กินยังไงไม่เกินแบบนี้นะคะ เราก็จดบันทึกไว้ว่า เรามีความรู้เรื่องนี้นะ เราช่วยเหลือผู้คนกี่คนจากหมู่บ้านที่ไม่เคยปลูกต้นนี้ก็เปลี่ยนมาปลูกต้นนี้ ทุกคนก็ไม่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะแบบนี้นะคะ คนอาจจะมีโรคกระเพาะอยู่ 10 บ้าน หลังจากที่ปลูกต้นนี้แล้วก็รับประทานเป็นประจำเป็นผักเป็นกับแกล้ม กินเป็นผักเคียง หลังจากนั้นเขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย จาก 10 ครอบครัวก็ หายเจ็บป่วยไปสัก6ครอบครัวเหลือแค่4ครอบครัวที่มีปัญหาเล็กน้อยกำลังดำเนินการต่อไปอยู่แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือว่าเราส่งเสริมให้ชุมชนของเราปลูกสวนครัวรั้วกินได้ที่เป็นผักสมุนไพร แบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใช้ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะให้ความรู้เรื่องสมุนไพรนู่นนี่นั่น หรือว่าผักนี่มีประโยชน์แบบนี้ อันนี้ก็เข้ากันอยู่นะคะ หรือว่าเราอาจจะมี สมุนไพรที่รักษาแผลอันนี้ประจำตระกูลของเรามานานแล้ว ถ้าเป็นแผลเรื้อรังใช้สิ่งนี้สิ่งนี้แล้วก็เห็นผลจริงเอาไปให้ครอบครัวนี้ใช้ แผลหายภายใน3วัน จากเดิมปกติเคยอยู่เป็นเดือนก็หายเร็วขึ้น แบบนี้ก็เก็บผลงานถือว่าใช้ได้นะคะ อะไรก็ตามที่เป็นสมุนไพรเป็นความดีความงามที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่โบราณโบราณเราสามารถที่จะเอามาเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนได้ หรือว่าตั้งเป็นเครือข่ายว่าชมรมหมอสมุนไพรประจำพื้นบ้าน มีการจำหน่ายสมุนไพรมากขึ้น มีการปลูกสมุนไพรใช้ในครัวเรือนมากขึ้น แบบนี้ล้วนแต่เป็นผลงานของอสม.เชี่ยวชาญสาขานี้นะคะ ลองเก็บผลงานดูนะคะ ป้าปอเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ค่ะ ถ้าท่านทำแบบนี้ได้ ท่านก็จะสามารถเป็นผู้เข้าประกวดอสม.ดีเด่น ในสาขาที่ท่านเชี่ยวชาญได้ แล้วก็ได้รับ คะแนนยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ